คุณสิริพรพร้อมไหมครับ
พร้อมอะไรคะ
พร้อมไหมครับ
ยังค่ะยังกินอยู่
เครื่อง
พร้อมเลย
แซวเขา
เก็บเสื้อผ้า
ยิ้มหน่อย
เปล่า
ปากห้อย
สำลัก
พูดถึงว่าไปแล้วนอนห้องกันฝนไม่ตาย
ฮะ ไม่ <coughs> มีท้ายแผ่นนอนข้างล่างเลย เปิดพัดลมไม่ได้
ไม่มีใครกินแล้วเหรอ
เขาคุมเครื่องเขาก็จะยิ้ม
โอเคช่วยอันนึงนะ เอาช่วยเบคอน เบคอนมา อ้วนมาเบคอน เคลียร์เอง เบคอนเบคอน
ตูนเอาน้ำให้หน่อย
ที่เหลือไม่เอาละ ดีมากสามีอย่างนี้ค่อยน่าเลี้ยงหน่อย อิ่มน้ำ นี่ชิ้นหนึ่ง อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือเออใส่
ไหนอะ
โอ้โหไม่เป็นเลยนี่ไง
ไหนอะ
เกลือ
แรกเลย
เกลือ
เอามา
ตับไม่เอา
กินบ้างเหอะกินบ้างเหอะ
ไม่กินตับ
ไปไปไปพอละ
เจริญอาหาร
มันไม่ค่อยได้อะทำไม
เดี๋ยวป้าป้อนน้องเอง
สายเลย จะขำทำไมไม่เล่นเหรอยายหมูฮะ
สั่นเลย โอ้ย โอ้ย